อ่ามาดู intro นึงครับอยู่ใน key G เริ่มต้นในสายสองช่องที่สิบห้า ลงไปสายหนึ่งช่องที่สิบสองดีดสองครั้ง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสอง สิบห้า อ่าขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ สายสองที่สิบสอง อ่าขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสอง สามที่สิบสอง สิบสี่ สายสองช่องที่สิบสอง คือกลับขึ้นไปสายสามช่องที่สิบสี่ครั้ง ลงมาสายสองช่องที่สิบสอง สิบห้าอีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาช่องที่สิบเจ็ด ถอยมาช่องที่สิบห้า อ่าซ้ำตัวเดิมสิบห้าสายสองที่สิบห้า สายหนึ่งช่องที่สิบสองอีกสองครั้ง สายสองที่สิบสองสิบห้า สามช่องที่สิบสี่ สายสองช่องที่สิบสอง สายสามเออสายสี่ครับช่องที่สิบสี่เออ สายสายสี่ช่องที่สิบสองครับ สามช่องที่สิบสอง สิบสี่ สายสองที่สิบสอง กลับเข้าไปสายสามช่องที่สิบสี่ครั้ง สายสองที่สิบสองสไลด์มาช่องที่สิบห้า สิบสอง สายสามช่องที่สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ลากถอยหลังถอยหลังมาช่องที่เจ็ด มาดูท่อนโซโล่กลางครับจะรัวปิกนะครับช่องที่สิบห้าของสายหนึ่ง สิบสอง สายลงสองช่องที่สิบห้า ถอยช่องที่สิบสอง สายสามลงที่สิบสี่ ลงไปสายสองช่องที่สิบสอง ลงไปเริ่มใหม่สายหนึ่งช่องที่สิบห้า สิบสอง สายสองที่สิบห้า สิบสอง สายสามช่องที่สิบสี่ สิบหกของสายสามครับ ถอยหลังมาตรงที่สิบสอง